Agent M.
คุณสุรเกียรติสุริยวงศ์เชิญขับไปจอดที่จุดส่งรถได้เลยค่ะ
ฮะ ใครอะ
โมเดิร์น
โมเดิร์นอะไร
คุณสุรเกียรติสามารถเช็คช่วงเวลาการให้บริการที่ Smart Welcome Board ได้เลยนะคะ
ให้มั่นใจได้ว่าคุณจะไม่พลาดข้อมูลสำคัญต่างๆ เกี่ยวกับการนัดหมายครั้งนี้
ทำโชว์ให้ทงให้เทค ล้ำมาก
โมเดิร์นค่ะ
รถผมต้องมาเช็ค
GWM Tank 300 วันนี้รับบริการเช็คระยะ 20,000 กิโลเมตร เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแหวนรองไส้กรองกรองอากาศกรองแอร์กรองน้ำมันเชื้อเพลิงสลับยางนะคะ
รู้
ถูกต้องไหมคะ
ก็ไม่ได้ผิดอะไร แต่นี่ รถผม
เพื่อความปลอดภัยของคุณ กรุณารออยู่ภายในโซนบริการลูกค้านะคะ
ผมรักรถผม ผมจะไม่ยอมให้คลาดสายตา คุณจะทำไมผม
ดิฉันก็ไม่ยอมให้คุณคลาดสายตาจากรถคุณเช่นกันค่ะ ทุกอย่างที่เราทำจะอยู่ในสายตาของคุณเสมอ
โอเค โมเดิร์น
ทันสมัยตามสไตล์ยุคดิจิทัล โมเดิร์น
GWM Smart Agents at your service.